โอเคทุกคนตอนนี้ผล rework ใน Blox Fruits ได้อัปเดตเข้ามาใหม่ ซึ่งแม่งโคตรเท่ผมรอเวลานี้มานานนะครับ ที่จะได้กลับมาเล่น Blox Fruits ได้ข่าวว่ามี dungeon ใหม่มาด้วย เป็นอัปเดตที่ใหญ่พอสมควรเลยโอ้โหไม่ได้กลับมาเล่นกันนานแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมฝากทุกคนนะช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะ ไว้มีโอกาสถ้าคลิปนี้1,000ไลค์นะ เราจะกลับมาเล่นกันอีกรอบหนึ่ง หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ขอให้ถึง1,000ไลค์แล้วก็แม็กช็อปนะครับ มีบริการไก่ตันเผ่า V4 นะ ตอนนี้เนี่ยมีของใหม่ก็คือเผ่ามังกรนะครับ ใครงบน้อยเนี่ยเราก็มีนี่ครับ ไก่ 19 บาท คิดถึงแม็กช็อปนะครับ โอ้โห บรรยากาศแบบนี้ทำไมผมแต่งตัวอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเราต้องปิดเพลงก่อนนะ โอ้โห UI ใหม่ โอ้ my god ปิดโอเค ไหนดูซิว่าผลใหม่เนี่ยราคาเท่าไหร่ 4,000อุ้ยราคา up จัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราสุ่มผลต้อนรับ วันคริสต์มาสเลยวันนี้วันคริสต์มาสด้วย ขอเธอผล control ออก เฮ้ย เฮ้ยคิดว่าผลหลักล้าน เกลือ แต่ทุกคนดูนี่ นี่ คือผมมีผลเนี่ยแม่งอยู่แบบ16ผลน่ะ
Stop it. Get some help.
คือเอ้ย มีผลที่6ผลนะ control นี่ <coughs> อุ้ยเท่มาก เท่มากๆ เราต้องฟาร์มเวลไหมเนี่ยผลเนี้ย ผมกลับไปที่เกาะท่าเรือก่อนดีกว่า กันไว้นะครับ จะได้ไม่ต้อง warp บ่อยเว้ยเว้ยเว้ยตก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 โอเค เราก็หยิบออกมา เรามาดูนะครับอุ้ยผลโอ้ สีม่วง เค ผลมันมีความแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูแบบเป็นเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับ เหมือนแบบเป็นเดนเทคเลย เหมือนผลใหม่เลยทีเนี้ย กลับไปโลก 2 ก่อน เวลตันนะครับทุกคน เราเคยเล่นไปแล้วรอบนึง อัปเดตผลเสือ และเราจะต้องไปเกาะที่นิยมที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ ก็คือแลบนะ โอเควู้ เชี่ยที่ลงดันโคตรเท่ว้าว โอ้ my god ลงดันได้4คนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้อะไร อันนี้คนซื้อชิปใช่ไหม ไม่รู้ว่าที่ไหนเนี่ยเค เดี๋ยวทำไมมันอลังการขนาดนี้วะ ดูสิว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเควู้อันนี้คือห้องอะไรอ้อยซื้อชิปหรอโอเคครับเป็นเปลี่ยนเผ่าไทยบอกนะแล้วเผ่ากูนี่แหละผมชอบเผ่ากูนะครับวิ่งไปตอนคืนเฮ้ยมันสวยจริงๆนะเนี่ยโหที่ไหนเป็นที่ไหนเนี่ยหูยคือเกาะเก่านี่คือกากไปเลยนี่ไง ที่ตีรอนะครับวู้ อุ้ยมีห้องด้วยเปิดได้ไหมห้องล็อกอยู่โอ้โหอัปเดตเวอร์มากเลือกสีเหมือนเดิมนะครับผมจำสีไม่ได้แล้วทุกคนนะแล้วแต่มันต้องลงยังไงเอ่ยต้องเปิดประตูสีแน่เลยเขียวเอาลองอันนี้ฟ้าแดงเขียวมันจะไม่ใช่นะครับมันจะต้องเป็นฟ้าหรือเปล่าฟ้าแดงเขียวแล้วก็น้ำเงินหรอใช่ไหมวะผมจำไม่ได้แล้วว่าคุณผู้ชมมีคำใบ้ให้ไหมเนี่ยแดงแล้วก็น้ำเงินไหมแล้วก็ค่อยมาเขียวไหมไม่ใช่ว่ะเอาเป็น แดงน้ำเงินแล้วก็เขียวแล้วก็น้ำเงินไหมเฮ้ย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 ถูกเว้ยโอเคแม่ Blox Fruits ลูกรักเรานะครับเราจำได้อยู่แล้วผมจำสีไม่ได้แล้วทุกคน นี่ทางอะไรเนี่ยมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยผมว่าเล่นซ่อนแอบมันแน่นอนอย่างเงี้ยอุ้ยตื่นเต้นว่ะคุณผู้ชม โย่ไอตัวนี้อีกแล้วอ๋อทำผลตื่นโอเค อ๋อที่ทำผลตื่นแจ๋ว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 ว่ะตรงเนี้ยผมว่าเนี่ยทุกคนตรงนี้เหมาะสมนะครับในการกินผลปีศาจกินเล ยยืนยันที่จะกิน ถ้ากินตรงนี้เราจะเกิดตรงนี้เราก็ต้องเดินไปตรงนู้นอ่ะไม่เป็นไรขมับเลยนะครับ ว้าว ผมมี mastery อยู่แล้วด้วยไม่ต้องฟาร์มใหม่ไหนลองดูดิโดรมว้าวเคสซองกินอูเฮ้ย เท่มากอุ้ยได้ข่าวว่าทำงี้ด้วยทุน อันนี้คืออะไรเราลองเก็บใส่ไข่เต็มดิ เชี่ย อันนี้คือยกบล็อกขึ้นมา อุ้ย อุ้ยทำก้อนใหญ่ได้ด้วยโอเคเราทิ้งอันนี้ตูมผมว่าเราต้องลองใช้กันก่อนมา QX คืออะไร เชี่ยแล้วก็ทิ้ง bomb หรออุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็น bomb กด Z กด Z คือการเก็บอาวุธ skill F คืออะไรเหมือนจะเป็นการงานฟัน โอ้ skill C อ่ะ โอ้ย skill V อ่ะคุณผู้ชมคืออะไร โอ้ my god เก็บก่อนลองกลางให้มันสุดๆได้ไหม มันใหญ่แค่นี้วะหรือว่าก่อนมันใหญ่วะต้องให้ผลมันตื่นด้วยหรอ เค เท่จัดเลยอ่ะคุณผู้ชมดูดิการฟันเนี่ย คือ skill เอ้ยผลมันไม่ต้องกด X ก็ได้นี่มันคือมันใช้ดาบให้ได้เลยถ้ากดเหมือนจะแรงขึ้นหรือเปล่า600เหมือนจะแรงขึ้นนิดนึงนะแต่เราลองตีนะลองตีนะ613นะครับถ้าลองกลางอ่ะ เท่ากันนะครับเหมือนใช้ skill ได้เฉย ว้าว ชี้ ว้าวอุ้ยขาดครึ่งเลยโอ้โหผลเฟี้ยวเนี่ยธรรมดาที่ไหนถ้าเราฟันมันตายมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมเหมือนมันจะมีแอนิเมชันอยู่นะครับตัวขาดครึ่งอย่างเงี้ยเหมือนของบาร์กี้ นี่ตัวขาดครึ่งเลยคุณดูดิเนี่ยขาดครึ่งนะครับโอเคใช้ได้เหมือนกันว่ะทุกคนไม่กลางดูมไม่โง่แล้วพูดตรงๆก็ไม่โง่แล้วแต่ก่อนนี่คือโง่มากนะครับต้องรอดูอย่างเดียว โอเคโอเคโอ้ โอเคนี่คือกลางดูมกลางดูมไม่มี damage นะครับเราลองใช้ดูมกับไอ้นี่ดีกว่าใช้ skill V ไม่ได้อย่างเดียว โอ้ skill F โอ้แต่กระจายเลยเฮ้ยโอเคนะผมว่าโหดนะโหดโหดจัดเลยผลเนี้ยเทโดยราคาแพงสุดเลยปะเนี่ยของใหม่ก็ต้องแพงกว่าเพื่อนนะครับโอ้โหเกือบเท่ามังกรอ่ะเอาไปฟันมังกรนะผมว่าเกาะใหม่ที่เรารอคอยนะครับแต่มันยังไม่ rebirth แบบพวกไอ้นี่เลยป้าคาเฟ่อะเนี่ยผมเล่นเป็นสายอะไรสายผลอยู่มี Christmas Eve แต่อยากให้มีอีเวนต์นี่มากเลยอะที่ว่าเปิดเอาของขวัญฟรีอะไม่น่าจะมีนะครับมีไหมเราขึ้นไปดูสูงก่อนไม่มีนะถ้ามีมันจะมีเกาะคริสต์มาสแล้วเว้ยคุณผู้ชมแต่เขาแต่งมาใหม่หมดเลยอะลองการแถวนี้สิอุ้ยมันก็โอเคอยู่ใหญ่อยู่ ว้าว โอ้มันฟันบางชิ้นได้นี่หว่าผมงงมากเลยว่ามันเล็งยังไงวะเนี่ยแน่นอนครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะเอาผลเท่ๆอย่างเงี้ยไป PVP นะครับ เป็นงานที่ผมชอบที่สุดแล้วเพราะมันง่าย เราเริ่มไปล่าค่าหัวกันเลยดีกว่านะครับผมไม่ได้เล่นนานนะทุกคนฝีมืออาจจะ drop นิดนึงนะคนเล่นอยู่400,000นะครับตอนแรกเดี๋ยวผมเห็นคนเล่นอยู่2 ล้านเลยนะขอล่าค่าหัวหน่อยเว้ยโอ้โหมีเสียงด้วยว่ะแสดงว่าต้องมีคนนัวกันอยู่ตรงนี้แน่นอนอาจจะแบบยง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 นะครับโอ้โหค่าหัวผ่านไปเป็นปีค่าหัวผมเหมือนเดิม <laughs> เราไม่ใช่สายค่าหัวไงทุกคนทุกคนน่าจะรู้ผมเป็นสายฟาร์มนะครับแต่ของอันก่อนไหมเราเล่นเป็นของวิ่งเร็วดีไหมทุกคนเอาไปวิ่งหนี <laughs> ความคิดก็แพ้แล้วอ่ะเอาไว้วิ่งหนีอ่ะแต่เอาไว้วิ่งตาม ขอเล่นกับสมอนะครับผมรู้สึกว่าไอ้สมอเทเสมอจะไปดับคู่ดีกว่าวิ่งหนีเอ้ยไม่ใช่เอาไว้ตามอุ้ยนี่ไงเจอผล control ด้วยคนนึงนี่เลยกูกลางดูแม่งเลย ว้ายมัวซัวจัดเลย เว้ยเว้ยไม่เกิดอะไรขึ้นวะชี้ผมตามไม่ทันเลยเฮ้ยกูตามไม่ทันเว้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเว้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นโอเคเว้ยมันพุ่งมาได้สูงเลยนะทุกคนมาตามผมมาตามผมมา เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยโอ้ยกลับมาแล้วนะครับพี่โดนลากหัวมาน้องเมื่อกี้กูตายเลยไปฝึกเล่นมาแม่งเล่นไม่เป็นมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้คือวันนี้เนี่ยเราจะเอาไอเปอร์เนี่ยมาเป็นคู่ซ้อมก่อนนะเปอร์ก่อนที่จะไปลงสนามจริงเน่ผลใหม่ผลใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผลอะไรอ่ะเฮ้ย
มาเดี๋ยวลอง skill กับคนนั้นดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงอุ้ยมันอุ้ยมันอุ้ยกุ้ย
อุ้ยมันไม่ต้องกลางรูนแล้วเหรอ ไปไหนแล้วอ่ะโอ้โห
อุ้ยขนาดนี้เลยเหรอถ้าเรากดปล่อยเองอ่ะอ๋อถ้ากดค้างมันยิ่งไปไกล skill F
อุ้ย
คือ skill มันโดนอุ้ยมี damage นะมี
อุ้ย
damage นะ
นี่ skill AOE
AOE เลยเหรอ
ใช่ใครอยู่ในวงโดนหมดอ่ะ
อุ้ยไม่เหมือนบูมแมลงเลยเมื่อกี้
เออ
ข้างหัวฟรี
เฮ้ย
ข้างหัวฟรี <laughs> หอมลั่นหอมลั่นว่ะมันใช้อะไรเล่นดีวะเปอร์แว่นโดฟาเหรอ
ใช่
เหมือนมันจะบวก damage เยอะสุดนะครับโดฟานี่อุ้ย UI ใหม่อย่างเฟี้ยวโยรูฟาร์ม The Series ทุกคนคิดว่าไงโยรูฟาร์ม The Series คอมเมนต์มานะครับผมมีโปรเจกต์อยู่คิดว่าควรกลับมาทำดีไหมหรือว่าควรตั้งชื่อซีรีส์ว่าอะไรที่แบบ Control Farm The Series นี่ผลใหม่พอดีไงอ่ะเปิดพี่พร้อม ไปไหนน้องไปไหน มันใช้ยากทุกคนผมใช้ไม่เป็น <laughs> เราค่อยๆเรียนรู้ skill ไปนะครับว่ามันใช้ยังไงวะ
หนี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 
ใช้ยากจังวะ skill ว่ะผมใช้ไม่เป็นเลย โอ้ยนี่ไงโดนแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเอาไปหุบตัวมันทำไมอ่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเปอร์เองต้องเป็นคู่ซ้อมให้พี่สิน้อง มาฆ่าพี่ได้ไงอ่ะเว้ยเดี๋ยวนี้กดเปิด VP ง่ายกว่าเดิมอีกมาพี่ลอง skill หน่อยมันจะ combo ยังไงได้บ้างวะคุณผู้ชม skill X โดนมันโดนตลอดแม่เดี๋ยวลอง skill V เปอร์เองอ่ะอย่างไปใกล้พี่ลองกดมั่วๆอ้าว
skill มัน AOE ถ้าใช้โดนคนคนหนึ่งในวงอ่ะคนที่เหลือที่
อ๋อไอตัดนี่คืออะไรวะเปอร์ตัดอะ
ก็เนี่ยพี่อ่ะพี่ลองคลิกตัดต้นไม้เลย
ไม่
นี่ แล้วพี่ก็ตัดสะพาน
เฮ้ยเฮ้ยมันตัดสะพานขาดเลยเนี่ยเว้ยเว้ยจัดเลยเหมือนในเนื้อเรื่องเลยเว้ยเว้ยแล้วเดินมานานไปด้วยเราลืมรีวิวไปเลยนะครับอันนี้เหมือนจะหุบตัวมันก็เดินได้นะโอ้โหมันโกงว่ะมังกรอีกวะเนี่ย นี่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 แหละมันอยู่ทางไหนวะ ทางนู้น ผมยังไม่รู้ว่า skill มันไปทางไหนทุกคนเลยต่อ combo ยากนะครับ
พี่ต้อง
โดนอีกว่ะ
อุ้ยโดนอีกแก
ผมไม่รู้ว่า skill มันกว้างแค่ไหนไงคุณผู้ชม
โอ้อุ้ยโดน combo โดน combo อุ้ยต่อโดนต่ออุ้ย
เฮ้ยได้อยู่ อ้าวไม่โดนนี่เหี้ย
ตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอือ
แต่เล่นยากอ่ะทุกคนผมเล่นไม่เป็นอ่ะจงตื่น
เฮ้ย
นี่จงตื่นไปว่าเราไปนัวกันดีกว่าเพื่อเราไปล่าข้าหัวกันดีกว่าเฮ้ยมันมีคนมาล่าพี่เอ้ยมันล่าผมทุกคน
โดนผ่าครึ่ง อะไรมาวะพี่
เฮ้ยเหล็ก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 
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยมาก่อนมาก่อนน้องมาก่อนจัดมาก่อนจัดมาก่อนดิ
ก่อนก่อน
นี่มึงโดนอะไรมาน้อง
อะไรแล้วอะไรแล้วโดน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 
มาตายยังมาตายยังมันหนีมันหนีมันหนีมันลันมันลันแล้วมันลันมาล่ากูไอ้โดนเองไปเลยน้องเข้าไปเลยพี่กลางรอตรงนี้
อะไร
เฮ้ยออกมาแล้วเปิ้ลออกมาแล้วเปิ้ลออกมาแล้ว
มันกลับเข้าไปแล้วมันกลับเข้าไปแล้วพี่รอด้านนอกนะพี่รอด้านนอก
ได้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  โอ้ยกูโดนเปิ้ล
มันจะตายมันจะตาย ตายเรียบร้อย
ตายใช่ไหมโอเคต้องลุมต้องลุมต้องลุม
ตายแล้วตายแล้ว
<laughs> นี่มัน
ดูดิดูดิ
อี อ้าวมีน้องโดนมันวิ่งหนีเลยมันวิ่งหนีเลย <laughs> ไม่ใช่ว่ากระโดดวิ่งออกเลยด้วยเมื่อกี้ skill C ซ้ำนะครับ skill C ซ้ำอยู่ไหนวะ skill C ได้เออ skill C อยู่
วิ
เอ้ยมันผลเสือ
สามเอ็ม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่าน้องอย่ายุ่งอย่ายุ่งของพี่เหยื่อพี่นี่ตาย <laughs> ขาดครึ่งเลยอุ้ยมันนัวกันเลยน้องมันนัวกันเลยใครเดินไปมีตายอ่ะ
ได้แล้วเหรอ
นี่กูเปิดแม่งเลยไอ้สัส อุ้ยไม่โดนมันมาไล่พี่มาไล่พี่น้องขยี้มันไล่พี่ขยี้มัน
โดนมาโดน
มันโดนมาโดนพี่เหมือนกันโดนพี่เหมือนกัน โดนมาโดนพี่ปล่อยปล่อยปล่อยเอา เว้ยหลานเว้ย อุ้
มันวิ่งไปโดน
ย
skill ผมเองเฮ้ยมันมา
เฮ้ยมันชาร์จได้ด้วยว่ะเปอร์เคมันชาร์จได้ด้วยว่ะโดนไปดิมึงอ่ะ skill C skill C ไปข้างหน้านะครับ skill X ไม่โดน
มันจะตายแล้วมันจะตายมันจะตายมัน
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น โดนมาโดนพี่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 
ได้ไหม
ไม่ได้
มันเปิดเผ่า
แม่งเปิดเผาไอ้เหี้ยจะไปไหนโอ้ยมันหนีไปนู่นเลยนะโอ้ยเปิดเปิดประตูมาดิกุมกลางรอนั้นเนี่ยเฮ้ยมันรู้อ่ะทุกคน เฮ้ยเปิด
โดนโดนโดน เอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่กับผมเนี่ย
ตายตาย
จะตายแล้วสวย
yes
ขาดครึ่งเลย
โว้ วเละเลย
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
ที่นี่ใครเนี่ยโอ้ยน้องมันเร็ว800ให้ปล่อยไปเถอะ
ผลอะไรวะคุณสายฟ้าคุณสายฟ้า
โอ้ยไม่โดน โดน สวยต่อโดน
โดนโดนโดน
โดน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 
สวย <laughs> เพื่อคอมโบอ่ะ
มันล็อกอ่ะนะแล้วแกล้งนัวกันนะเพื่อนแล้วแกล้งทุกคนแผนนะแผนเพื่อนมาน้องมานัวกันมานัวกัน มันออกมามันออกมามันออกมาเฮ้ยผลน้ำแข็ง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 ต้อนรับมาดีน้อง ไม่เปิดแล้วเปิดแล้ว
ประมาณ
เอาล่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างครับกับผล CONTROL สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวก่อนนะครับผลสนุกมากเอาไว้เราจะมาทำคอนเทนต์อื่นๆอีกนะครับเช่นมาฟาร์มยูรูฟาร์มอย่างเงี้ยก็กดไลค์กันเข้ามานะครับบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันสุขสันต์วันปีใหม่นะครับ